สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูความรักของชาววันอังคาร ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างชาววันอังคารสบายดีไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูดวงความรักกันเนาะ แบ่งเป็นสอง part เนาะ คนโสดคนมีคู่ อ่ะโอเค ขอไพ่สิบใบ ให้กับคนโสดก่อนเนาะ ชาววันอังคารด้วยค่ะ เจ็ดไม้เท้านะ ช่วงนี้ชาววันอังคาร เหมือนกำลังแบบ ทำงานนะ ทำงานอย่างหนักนะ ช่วงนี้เรื่องความรักก็คือชิลมาก เพราะว่า ชาววัน ชาววันอังคารถึงจะโสด แต่ก็ไม่โดดเดี่ยวนะ มีเพื่อนฝูง มี ทุก มีคนอื่นๆรายล้อมเนาะ บางท่านมีคุยคุยกับชาวต่างชาติผ่านทางแอปพลิเคชันนะ คือชีวิตช่วงนี้ คนโสดคือค่อนข้างดีอะ แต่ว่าลึกๆแล้วคือคนโสดก็กลัวความรักเหมือนกันนะ เพราะในอดีตเหมือนมีอดีตที่ไม่ดีมา แล้วก็คือก็ยังนั่งเครียดนั่งเศร้าอยู่นะ แต่สุดท้ายแล้วคนโสดจะตัดอดีตได้เนาะ แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าได้นะ ดูจากหน้าไพ่แล้วก็คือ มันมีคนเข้ามาแหละนะ แต่ว่า ก็คือด้วยความที่ ชาววันอังคารยังไม่ได้เปิดใจอะไรมากมาย มันก็เลยทำให้ยังไม่มีคู่นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แท้จริงแล้วชาววันอังคารมีคู่หรือเปล่านะ ขอไพ่ห้าใบกับชาวอังคารด้วยค่ะ เหมือนในอดีตอะชาววันอังคารอะ เคยถูกนอกใจมาก่อนถูกต้องไหมก็เลยมีความกังวล กับปัจจุบัน แต่อีกสักพักจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ จะมีคนติดต่อเข้ามาแล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างมีฐานะร่ำรวยนะ เป็นคู่ที่มีฐานะดีนะ เป็นคนมีคู่แหละแล้วก็คู่ฐานะดีด้วย เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาก็เท่านั้นเองนะ โอเค เรามาดูกันไหมว่าเขาเป็นคนยังไงนะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ เขาเป็นคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วมีครอบครัวมาแล้วนะ แล้วก็ผิดหวัง กับความรักในอดีต ก็เลยมาเป็นโสด เป็นคนที่ ชอบทำบุญทำทานนะ <coughs> ถือศีลปฏิบัติธรรม แต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเผด็จการพอสมควรนะ <coughs> เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะ <coughs> แต่ก็เป็นคนอบอุ่นนะเป็นคนรักครอบครัวมาก เป็นคนที่มีอาชีพราชการ ดูจากหน้าไพ่นะ โอเค แล้วคุณกับเขาจะเจอกันเมื่อไหร่ ขอไพ่ห้าใบเนาะ บางคนเจอกันแล้วนะ <coughs> บางคนเจอกันแล้วหรือเคยเจอกันมาก่อน บางคน ยังไม่เจอแต่จะได้เจอในเร็วๆนี้แหละ นะ เป็นการเจอกันที่แบบ เหมือนโชคชะตานำพาให้มาเจอกันนะ เจอกันโดยบังเอิญนะ แล้วเป็นการคบกันอย่างราบรื่นด้วยความที่เป็นคู่กันด้วยเนาะเนี่ย คุณและเขาต่างรอคอยซึ่งกันและกันมานานนะ สุดท้ายก็ได้มาเจอกันและได้มาครองคู่กันนะ <coughs> โอเค จบลงไปแล้วเนาะสำหรับ part คนโสดเดี๋ยวต่อไปเป็นของคนมีคู่นะคะ เอาละต่อไปเป็นของคนมีคู่เนาะ ขอไพ่สิบใบให้กับคนมีคู่ชาววันอังคารด้วยค่ะ อืม ดูจากหน้าไพ่นะ ชาววันอังคารคนมีคู่นะ คือ เหมือนมีคนเข้ามาไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะ เลยทำให้ลังเลสองจิตสองใจนะ <coughs> แต่ว่า สุดท้ายแล้วคือไม่ว่าคุณนะเขาก็รู้สึกได้ว่าเออคุณ หรือเขาเนี่ยคือมีคู่อยู่แล้วแล้วคู่ก็ดีอยู่แล้วนะ แล้วก็ด้วยความที่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกผิดที่มีคนเข้ามาเนาะ ก็เลยแบบชวนกันไปทำบุญทำทานนะแล้วก็พยายามทำงานอย่างหนักเพื่อครอบครัว แล้วก็เลือกครอบครัวมากกว่าคนอื่นนะ <coughs> สุดท้ายแล้วคนที่เข้ามาเขาก็จะจากไปเองนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จริงๆแล้ว เขาแอบนอกใจคุณหรือเปล่านะ สาเหตุที่เข้ามา รู้จักหน้าไพ่นะ <coughs> คือเขาเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ แล้วคุณก็รู้เรื่องนั้นจริงๆลึกๆแล้วคุณก็มีความกังวลว่าเขาจะนอกใจคุณเหมือนกันแต่เขาเป็นคนใจแข็งนะแล้วก็ เขามองว่าถ้าเขาเลือกแล้วนะเขาก็จะไม่เปลี่ยนนะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าฝั่งเขาคิดอย่างไรกับคุณเนาะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ไพ่บอกว่า คือคุณและเขาอะ ต่างฝ่ายต่างรักกันมากและเป็นคู่กัน นะ ก็คือ ต่อให้มีใครเข้ามา เขาก็พร้อมที่จะ <coughs> หันหลังให้กับคนพวกนั้น เพื่อมาอยู่กับคุณเพื่อมาหาคุณนะ แปดถ้วยเนี่ยเห็นไหม เขามองว่าคุณคือครอบครัวคือ คนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยอะทั้งชีวิตนะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าใครจะเข้ามามากเท่าไหร่เขาก็พร้อมที่จะหันหลังให้นะ โอเค แล้วฝั่งนั้นเขาจะไปเมื่อไหร่นะ ขอไพ่ห้าใบค่ะ เพราะอีกฝ่ายไม่เล่นด้วยเดี๋ยวเขาก็ไปค่ะ เพราะจริงๆอีก อีกคนนึงอ่ะเขาก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันแล้วดูเหมือนเขาก็เป็นคนที่เจ้าชู้มากนะ เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็ไปก็จะหมดความสนใจไปจากคู่ของคุณเองนะ โอเคจบลงไปแล้วเนาะสำหรับดวงความรักของชาววันอังคารประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาลงคลิปจะได้ดูกันค่ะคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ